สวัสดีครับผมคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาปลดล็อกรหัสหน้าจอตัว Realme C สาม นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะทำการปลดแบบแกะเครื่องนะครับ ผ่านกล่อง ยู เอฟ ไอ นะครับผมเพื่อว่าลดลดต้นทุนในการใช้ User ในการแฟลชนะครับผม ถ้าเรามี User นะครับ เราไม่ต้องแกะเครื่องปลดก็ได้นะครับผมแต่เราต้องเสียค่า User นะครับ ถามว่า User มันดีอย่างไงก็คือแค่กด ปิดเครื่องกดบวกลบแช่แล้วก็เสียบสายนะครับผมแต่ User เขาจะเป็นบริการรายเครื่องนะครับผมก็คือเขาจะให้เราแฟลชเป็นรายเครื่องนะครับ ก็จะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ก็ รุ่นนี้นะครับ pin out ในการจัมหรือว่าลายจัมมันง่ายนะครับ มันเป็นเหมือนว่าเป็นตาไก่เลยนะครับผมมันจัมง่ายนะครับ ผมเลยจะเลือกเป็นการจัมปลดเองนะครับผม ทีนี้นะครับ เราก็เช็คโมเดลก่อนก็ได้นะครับ เครื่องมาว่าเครื่องเป็นโมเดลอะไร แล้วก็ user ทุกวันนี้ราคา realme ที่ผมอัดวิดีโอณวันนี้นะครับ ราคาค่อนข้างถูกมากนะครับ user ไม่กี่ร้อยนะครับผม เป็นราคาที่ช่างไปรับ user มานะครับ ก็ เขาว่าจะ บวกบวกค่าบริการหน้าร้านเพิ่มนะครับผมมาถ้าเราเอาไปแฟลช user นะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ ค่อนข้างรอเวลาการเซตคอมฝั่งนู้นมาเซตคอมให้เราอีกนะครับ แต่ถ้าเรามี ยู เอฟ ไอ เราก็สามารถแกะจัมปลดได้เลยนะครับ เหมือนกับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังจะ ทำให้ดูในขั้นตอนต่อไปนี้นะครับอ๋อลืมบอกนะครับ มันจะ wipe Data ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เราไม่ต้อง เป็น Android สิบ นะครับ เครื่องนี้ wipe Data ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า wipe Data มันจะถามรหัสผ่านนะครับผม โอเคครับ ฝาหลังผมแกะไว้รอแล้วนะครับ อย่างนี้ ก็ถามว่า จริงๆอ่ะ ถ้ามันเป็นเครื่องลูกค้า user ถูกๆแบบนี้ผมอยากจะใช้ user แฟลชมากกว่านะครับ เพราะว่าไม่เสียเวลาการจัมเรานะครับ เราจะได้ไปทำงานอื่น แต่ว่าบังเอิญเครื่องนี้นะครับ มันเป็นเครื่องที่ผมซื้อมาทำวิดีโอลงช่องพอดีนะครับ มันเลย มันเลยต้องทำคอนเทนต์ให้มันครบนะครับผม เพราะว่าเรา plan ไว้แล้วนะครับ ว่าซื้อมาจะทำคลิปปลดรหัสแกะฝาหลังนะครับ แล้วก็ แกะกล่องนะครับ แล้วก็สอนการ เปลี่ยนภาษาเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ในตัวเครื่องอะไรนี้นะครับผม วางแผนไว้เครื่องนี้นะครับผม ถ้าผมเอา เอาเครื่องนี้ไปใช้ user ต้นทุนในการทำวิดีโอผมมันก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ อันนี้เราก็ เปิดเครื่องมาทำเองนะครับผม พอมันจบคอนเทนต์นะครับพอเครื่องพวกนี้ก็จะขายนะครับ ถ้าขายได้ในราคาเท่าทุนก็จะดีไปนะครับ แต่ส่วนมากจะไม่ได้ในราคาเท่าทุนนะครับ จะขายต่ำกว่า ทุนที่ซื้อมาเสมอนะครับผม เพราะว่ามันเป็นเครื่องมือสองเลยนะครับ แต่เครื่องพวกนี้ที่ที่ผมขายไปมันยังใหม่มากๆนะ ผมทำคอนเทนต์จบแค่เดือนเดียวก็ขายเลยนะครับ ถามว่ามีรุ่นอะไรบ้างที่ผมซื้อมาทำคอนเทนต์นะครับ ก็จะเป็น วาย สิบเอ็ด พวก realme ห้า ครับ ในช่องพวก เอ ห้า สองพันยี่สิบ แล้วก็มี Huawei ก็มีนะ วาย ห้า วาย หก แล้วก็ เยอะอยู่ครับ Samsung ก็มีแต่ก่อนนานแล้วคลิปมันเยอะมากนะครับผม แต่เดี๋ยวทั่วไปจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็มีเครื่องลูกค้าปนมาบ้างนะครับผมเพราะว่าจะซื้อทุกรุ่นมาทำวิดีโอเลยมันไม่ไหวจริงๆนะครับ มันค่อนข้างจะลงทุนเยอะมากๆนะครับ อันนี้เราซื้อแค่เครื่องราคาที่มันไม่แพงมากนะครับ ซื้อมา พอได้ทำวิดีโอนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการแกะตัวทองแดงครอบบอร์ดตัวนี้ออกนะครับ มันจะเป็นทองแดงอยู่นะครับ เราก็ ใช้เป็นคัตเตอร์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลย เราจะใช้เป็นคัตเตอร์หรือว่าเป็นแผ่นเหล็กบางๆก็ได้นะครับ แบบนี้ถ้าแผ่นเหล็กบางๆอย่างนี้ เราก็ จริงๆต้องเอาคัตเตอร์มากรีดตรงนี้ด้วยนะ แต่อันนี้ผม หาคัตเตอร์ไม่เจอนะครับ ผมจะกรีดอย่างนี้ไปก่อน กรีดไว้ให้มันเป็นรอยนะครับ มันจะได้ไม่ลามไปในส่วนนี้เวลาเราลอกออก โอเค ทีนี้เราก็เอา ใสๆตรงนี้สอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีซิลิโคนแปะอยู่นะครับ อ่ะ เราแปะมันไว้อย่างนี้เลย ตัวนี้อย่าทำหายนะครับ มันเป็นเซ็นเซอร์กล้อง ถ้าทำหายกล้องเราอาจจะไม่ตรงใน body นะครับ อย่าทำหาย เก็บไว้นะครับผม จุดจ้ำมันจะอยู่ลายๆนี้ เป็นถ้าเป็นตัว ซี สาม แล้วก็เอาซิลิโคนแผ่นซิลิโคนออกนะครับ แผ่นซิลิโคนนี้สำคัญนะครับผม เก็บไว้ด้วยนะครับ มันหายากอยู่นะครับ จริงๆก็หาไม่ยากเลยนะครับผม ไปซื้อมาซิลิโคนแปะเม็ดแรมก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกัน ถ้าหาถ้ามันหายจริงๆ แต่ส่วนมากผมจะไม่ค่อยทำหายหรอกนะครับ มันเป็นตัวระบายความร้อนของเม็ดแฟลชนะครับ ผมก็จะใช้แหนบนะครับ ในการแกะขึ้น เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะลองปล่อยยาวๆดูนะครับ ไม่รู้ว่า แนวนี้มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แนว พูดเรื่องอ่า ไปด้วยนะครับ แล้วก็ทำเครื่องไปด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จุดมันจะอยู่ตัวนี้ด้วย แล้วก็ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผมขอไปดูพินเอาในการจ้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการจ้ำต่อเลยนะครับผม หลังจากเราจำลวดเสร็จนะครับ เราก็กด identify เช็คเม็ดให้มันเจอประมาณนี้นะครับผม แต่ ซี สาม มันจะเป็น ซี พี ยู เอ็ม ที เค port มันจะไม่นิ่งนะครับ มันจะเด้งเข้าเด้งออกนะครับ ให้เรารีบใช้คำสั่งปลดรหัสหน้าจอเป็นคำสั่งนี้นะครับผม Special Task นะครับ แล้วก็ไปที่ Oppo Master Credit นะครับผม Master Clear นะครับ แล้วก็ Wipe Data Only นะครับ มันจะวิ่งประมาณ สอง วินะครับ แล้วรหัสหน้าจอเรามันจะหลุดนะครับ แล้วเราค่อยไปปลด Gmail หรือ เอฟ อาร์ พี ต่อในเครื่องนะครับ ตัวนี้ในกรณีที่พอร์ตไม่นิ่งนะครับ โอเคครับ แต่เครื่องนี้มันจะมาปลด ตัว รายเดือนด้วยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมต้องไปทำต่อในส่วนของรายเดือนต่อนะครับผม แต่ในส่วนของรหัสหน้าจอเราทำจบแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ปลดประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ถอดลวดประกอบเปิดเครื่องได้เลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับอ๋อเดี๋ยวผมจะไปเปิดเครื่องให้ดูนะครับ หลังจากเราใช้คำสั่ง Wipe Data Only ใน ยู เอฟ ไอ แล้วก็ลองมาเปิดเครื่องดูนะครับ อันนี้ผมก็ ถอดลวดแล้วก็ประกอบเลยนะครับผม มันก็จะขึ้นเป็นการ Wipe Data อัตโนมัตินะครับ เพราะว่าเครื่องพวกนี้มันจะไม่สามารถ กดเข้าหน้า wipe ในหน้า Recovery ได้นะครับ ถ้าจะ wipe ในหน้านั้นต้องมีรหัสหน้าจอมาด้วยนะครับผม ถ้าไม่มีรหัสก็ต้องจำกับ ยู เอฟ ไอ นะครับ หรือไม่ก็ต้องใช้ User นะครับพวกนี้ ถ้า jump กับ ยู เอฟ ไอ ยิงคำสั่ง Wipe Data Only เข้าไป เวลาเปิดเครื่องขึ้นมามันจะ Wipe Data อัตโนมัตินะครับผม ในส่วนรหัสก็จะเก็บไว้ในส่วนของ Data นะครับผม ทีนี้เราก็รอมันบูตโลโก้นะครับ ก็จะเข้าไป สู่หน้าเลือกภาษาเลยนะครับผม มาอะไรมาลองกันนะครับ อันนี้นะครับ พอมันขึ้นหน้าเลือกภาษาเราก็ ในกล้องมันมืดๆนะครับผมโอเค กดโทรฉุกเฉินอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ดอกจันสี่เหลี่ยม แปดหนึ่งสามสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับ มันจะไม่ติดเมลนะครับผม ถ้าใครขี้เกียจกดแบบนี้ก็ ใช้คำสั่ง clear เอฟ อาร์ พี ใน ยู เอฟ ไอ ก็ได้เหมือนกันนะครับผม พอเข้าถึงหน้าหลักได้ก็รีบมาปิดข้อมูลมือถือนะครับ เดี๋ยวมันจะกินเงิน โอเคครับผมสำหรับแนวทางการปลดหน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ถ้ามีเครื่องมือก็สามารถทำ